โอ้โห นี่คือความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ของผม เละตุ้มเป๊ะ <laughs> เละตุ้มเป๊ะ ดูใบเขาเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นยอดยอด ยอดบนน่ะ เนี่ย อันนี้คอตกเลยเนี่ย เนี่ย ดูแต่ละรูป ตัดแต่งกิ่งแค่วันเดียว ใบร่วงเละไหม เรื่องของเรื่องก็คือเป็นคนชอบกินผลไม้นี่เลยนะ เราก็ชอบกินผลไม้ สดๆจากต้นที่เราปลูกเอง ผักก็ชอบปลูก เราก็ปลูกผักกินเอง ผักแคลก็ปลูก สะระแหน่ก็ปลูก แล้วก็มาหลงรักไม้ใบ ก็ปลูกต้นไม้สวยงามไว้เต็มบ้าน ปลูกเยอะจนไม่มีเวลาดูแล พอทิ้งไว้ก็เละเหมือนตอนนี้ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่ามันเป็นอะไร สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ นี่เลยจะบอกว่า <laughs> เป็นความใจสลายของคนที่ปลูกต้นไม้นะ คนที่รักไม้ใบแบบผมนะ แค่เอาง่ายๆว่าแค่ต้นไม้อะ ใบมันไหม้แบบนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยคือมันเกิดจากอาการโดนแดด เราก็ใจสลายแล้ว <laughs> นะ อย่างเงี้ย ใจสลายแล้ว นะ คือถ้ามันเป็นธรรมชาติอ่ะ มันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย ธรรมชาติเรารับได้เราปล่อยได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย ธรรมชาติเดี๋ยวจะให้ดูอะไร โอ้โห นี่คือความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่ของผม
Oh my god.
ต้น วิลสันสามสี ตอนแรกมันเป็นใบล่างไง จนเละไปใช่ไหมก็โอ้โห คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ทีนี้บอกเลยว่า โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ โดนแดด โดนแดดเพราะอะไรหนึ่งเลยตอนแรกมันก็ไม่ได้เป็นเยอะขนาดนี้นะ พอเอามาวางใช่ไหมมันจะเป็นช่องแสงแบบนี้ แต่ผมถ่ายภาพไว้แล้วแล้วผมขึ้นภาพให้ดูด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูด้วยเลยนะ ก็คือมันจะเป็นช่องแสงแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็พระอาทิตย์มันจะขึ้นตรงนี้ ขึ้นเฉียงๆหน่อยนะตอนนี้ คือผ่านมาครึ่งของแสงนะ มันก็สังเกตได้เลยว่าแสงอ่ะมันผ่านมาช่วงไหน แล้วก็ใบอ่ะมันก็จะพังไปเลยช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นแบบโอ้โห โคตรใจสลายแล้วไม่จำนะ ผมเคยทำคลิปบอกเพื่อนๆไปแล้วเมื่อสักปีสองปีก่อนหรือเปล่าว่าเจ้าเศรษฐีวินสันด่างเนี่ยก็คือ อย่าเอามาโดนแสงโดนแดดเลยเพราะโดนแสงโดนแดดแต่มันจะไม่สวยอันนี้ลายมันสวยจริงๆนะแบบเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพก่อนหน้านี้คิดว่าน่าจะมีถ่ายไว้ให้ดู อุ๊ยลืมลืมลืมเอาไมค์ติดหน้า อ่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้นะครับ ก็คือผมถ่ายไว้ว่าภาพสีมันสดมันจะต่างกันเลยนะ จากที่ผมเอามาวางไว้ตรงนี้ ตอนแรกอาจจะบอกว่ามันอยู่ตรงนี้นี่มันจะตั้งอยู่กับบนกระถางแล้วก็อยู่ในร่มอย่างนี้ครับ สีจัดจ้านสวยมากนะ สีจัดจ้านสวยมาก พอย้ายมาอยู่ตรงนี้แรกๆมันก็ดีหลังๆเริ่มซีดเริ่มซีดเริ่มซีดลงโอ้โห เป็นไงตอนนี้ความสดใสของสีหายไปเลยเพราะฉะนั้นคนที่ปลูกวิลสันด่างนะครับวิลสันด่างหงสาด่างเนี้ยไม่ถูกกับแดดถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ครับแต่สีเขาจะไม่สวยสดครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างภาพก่อนหน้าที่ผมย้ายไปนะคือเป็นต้นแรกเลยต้นแรกต้นใหญ่ สีสวย แล้วก็เคยเอามาไว้หน้าบ้านโดนแดดครึ่งวันเหมือนกันสีซีดกรณีเดียวกันกับแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครปลูกย้ายไปเก็บในที่ร่มด่วนนะฮะ คือต้องต้องบอกว่าความตั้งใจแรกของผมที่เอามาตั้งตรงนี้คือพอเอาไว้ในร่มใช่ไหมต้นมันเอ็นแบบแบบมันงอเอ็นแบบอย่างนี้เลยอันนี้คือแขนผมมันตรงนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมแล้วต้นเขาเอ็นอย่างนี้ครับ ผมก็เลยเอามาตั้งโดนแดดเพื่อเพื่อเบนเบนยอดอะให้มันออกออกมาไงคืออันนี้มันก็เริ่มตรงละเนี่ย นะ เขาก็เริ่มตรงแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปไว้ในร่มเหมือนเดิมเปลี่ยนที่ แล้วจะบอกว่าการตัดแต่งกิ่งต้นไม้เมื่อวานนี่มันเป็นร่มอยู่ดีๆผมมาตัดแต่งกิ่งตรงนี้แล้วเปิดแสง แสงเข้าได้ นะแสงเข้าได้ แล้วก็หน้าบ้านจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆหน้าบ้านตอนแรกกิ่งหม่อนใช่ไหมกิ่งหม่อนมันจะแบบมันจะห้อยแบบนี้อันนี้ผมเอาไว้กิ่งหนึ่งเอาไว้แบบเอาไว้เท่ๆ <laughs> จะไว้กิ่งหนึ่งมันจะจะห้อยปกไปนู่นตรงตรงรถผมก็ต้องการเปิดแสงครึ่งหนึ่ง เออก็เลยตัดสูงแล้วแสงมันจะพาดผ่านมาได้แล้วก็เก็บเลาะต้นไม้ความรกของผมมานะ <laughs> ออกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งพวกเนี้ย แล้วก็เปิดเผอิญมันมีกิ่งบางกิ่งที่มันเปิดแสงช่วงโล่งเนี่ยมันเป็นช่วงที่แดดแรงที่สุดใช่ไหมเนี่ย ผมก็ลาก ตรงนู้นนะปกติมันจะแบบหนาแล้วก็ห้อยไปแบบหนาบางเลยอะแค่วันแรกวันเดียวอะดูบุษราคัมผม โหเปิดแสงแค่วันเดียวนะ ดูใบ โห อยากจะร้อง อยากจะร้อง
Oh my god.
นี่ เละตุ้มเป๊ะ <laughs> เละตุ้มเป๊ะ ดูใบเขาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นยอดยอด ยอดบนน่ะเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆประกอบกับเมื่อวานมัวแต่ทำงานรื้อของใช่ไหมรู้สึกว่าเมื่อวานจะไม่ได้รดน้ำด้วยนะแต่มันก็ยังเต่งตึงอยู่เลยนะเพื่อนๆแค่วันเดียวอ่ะ โอ้โหดูใบ อันนี้ใบด่างเขา ดีนะใบด่างมันซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ข้างในลึกๆข้างล่างร่วงหมดเลยเนี่ย ร่วงหมดเลย อันนี้คอตกเลยเนี่ย เนี่ย ดูแต่ละรูป ตัดแต่งกิ่งแค่วันเดียวใบร่วงเละไหม เหี่ยว อ่าเพราะฉะนั้นใครปลูกไม้ด่าง เวลาจะตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อนๆก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับอันนี้แค่วันเดียวคืนแรกนะ ผ่านไปแค่คืนเดียวแล้วเช้ามาอีกวันหนึ่งโอ้โหเพราะกว่าผมจะตัดแต่งกิ่งเสร็จผมบอกว่าอยากจะบอกว่าประมาณสองทุ่มสามทุ่มกว่า แล้วแค่รับแดดประมาณช่วงนี้ถึงบ่ายสอง เรียบร้อยเลยอะต้องมาลดน้ำให้พื้นแบบ มันเย็นๆ อันนี้โชว์ความรกนะเพื่อนๆนอกจากที่ จะไม่ได้ดูแลรักษามาเป็นปีกว่าแล้วนะคือปล่อยทิ้งปล่อยแบบ ไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้อะไรปล่อยต้นไม้ก็ตายแห้งช้างผมก็เละตุ้มเป๊ะบอกเลยว่าช่วงนี้โชว์คลิป ความเละเทะ ไม่ได้มีความสวยอะไรเลยอันนี้ก็โดนแดดไหม้ไปแล้วมาวางไว้ตรงนี้เลี่ยง ยังหาที่อยู่ให้มันไม่ได้อันช้าง หูช้างด่างเหลืองนะเพื่อน ไม่รู้ผมมองไม่เห็นจอไม่แน่ใจว่าเห็นภาพหรือเปล่าเนี่ยใบเละหมดเลย ไม่ดูไม่ได้ดูแลเลย อันนี้ก็กำลังแตกหน่อแบบ โอ้ยดูดิ ลายสวยๆอะไรก็เหลี่ยมๆนะโดนแดดอีกแล้วแล้วมาวางไว้ตรงแดดโดนแดดที่มันช่วงแรงที่สุดด้วยนะ เออจะมีมีอยู่อย่างหนึ่งที่ เป็นไม้ด่างที่ไม่กลัวแดดนะเพื่อนๆปลูกมาตั้งนานแล้วกลัวอย่างเดียวคือ ตัวต่อ โพธิ์ 7 สีด่างเพื่อนๆดูดิ เนี่ย ใบนะจะไม่มีช้ำจากแดดแสงแดดเลยเพราะเนี้ยก็อยู่ข้างหน้าแล้วรับแดดตรงๆตั้งแต่เช้าเลยเหมือนกันนะ เนี่ย ดูดิ อันนี้คือโพธิ์ 7 สีด่างนะเพื่อนๆนี่ กลัวอย่างเดียวก็คืออะไรรู้ไหม อันเนี้ยเขาไม่ได้เป็นเป็นเองนะเพื่อนๆอันเนี้ยคือตัวต่อเขาอะจะมากัดเล็มใบเดี๋ยวผมน่าจะมีตัวอย่างภาพให้ดูนะตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยใบผมมันเป็นอะไรอะ ใบผมมันเป็นอย่างนี้หมดเลยเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ยดูดิ <laughs> ดูเนี่ย เละใบหายยอดอ่อน ยอดอ่อนใบหน่อยเรียบ หักยิ่งมันบนนะยิ่งไม่เหลือเนี่ยให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยิ่งไม่เหลือใหญ่เลยเนี่ย นั่นแหละ ดู เฮ้อ มันจะมี เจ้าตัวแสบอยู่ครับผมเคยเห็นแต่ผมไม่เคยเห็นแบบจะๆเหมือนในภาพที่ให้เพื่อนๆดูคือไม่เคยเห็นจะๆเคยเห็นแต่เขาบินมาถึงปุ๊บเขาก็บินพอเขาเจอเราใช่ไหมเขาก็จะบินหนีไป ดูดิ <laughs> คือเขามาเจาะกรีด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 ไปหมดอะแล้วมาปากคมดีจังเลยนะดูดิ เออเจ้าตัวต่อตัวต่อไม่รู้มีตัวอะไรมั่งหรือเปล่าแต่เจอตัวต่อนะ นี่แหละก็คือ นะเรื่องคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยเดี๋ยวให้ดูไปนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็จะบอกว่าคนที่ตัดแต่งกิ่งนะครับก็ค่อยๆค่อยๆเปิดแสงตอนแรกอะผมก็คิดไว้ดีแล้วนะเนี่ยช่วงนี้ตอนแรกมันจะมีกิ่งมีฝั่งนู้นแล้วกิ่งล้อมแบบ ครึ้มอะเอาง่ายๆคือแสงดีสำหรับไม้ใบพอผมเปิดไปหมดปุ๊บโอ้โห เรียบร้อยเลยแล้วมันก็ทะลุตรงเขาเรียกว่าแสงช่วงแดดแรงแต่ความตั้งใจผมคือต้องการให้ต้นไม้มันรับแสงพวกแดดเช้าแล้วตรงนี้จะปล่อยทิพย์เพราะว่าตรงนี้กำลังจะเลี้ยง ผมกำลังจะทำซุ้ม ซุ้มคือค่อยๆดึงกิ่งเข้ามา แต่ว่าจะให้ตรงนี้มันโปร่งแล้วก็เราจะตัดแต่ง ตัดแต่งกิ่งเรียงแสงได้ประมาณนั้นเออ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวคิดอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าใคร ปลูกต้นไม้แล้วทำลักษณะนี้แบบผมนะรกๆแล้วก็ อยากได้แสงเปิดแสงทำยังไงก็สามารถแนะนำมาได้นะครับบางทีผมก็คิดไม่ออกเพราะว่าวันๆพันกว่าเรื่องไม่รู้ว่าจะ จะอะไรดีไม่รู้ว่าจะทำตรงไหนก่อนอะไรก่อนแล้วก็ปีนี้ต้นไม้ที่สวยคิดว่าไม่น่าจะ มีให้ดูในในบ้านผมปีนี้น่าจะเป็นปีที่เคลียร์คลิปต้นไม้เก่าทั้งหมดเลยเนาะ น่าจะประมาณนั้นเนี่ยเละหมดเลยเพื่อนๆเละหมดเลย นี่ผมก็จะมาถ่ายเก็บภาพไว้ก่อนละกันเนี่ยอะไรที่อยู่ในร่มมันก็ใบสวยใบด่างๆมันก็จะไม่กลัว เห็นไหมอันนี้ก็บอนกระดาษแตกมาอีกแล้ว แตกมาอีกแล้วลูกตอนแรกนี่อยู่ต้นเดียวมั้ง ไม่ได้สังเกตเพราะมันซุกไงมันจะมีเครือเมื่อวานมาถอนเครือแล้วก็เพิ่งเห็นซุกมาอีกหลายต้นเลย ใครยังปลูกบ้างบอนกระดาษด่างเออ แล้วก็ส่วนนี้ ที่เคยทำคลิปเอ่อ ฟอร์มกอนะจากบอนหัวเดียวหรือสองหัวเนี่ยที่ผมผ่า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 ผมต้องการฟอร์มใหญ่ซุ้มใหญ่ นะของปีที่แล้ว ปีที่แล้วต้นต้นปีน่าจะได้ปีแล้วมั้งครับเพื่อนๆผ่าเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆอ่ะกว่าจะโตมันก็นานอยู่เหมือนกันนะเราก็เลี้ยงแดด ก็ได้เป็นทรงพุ่มเริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเอาแบบหนาๆเลยอ่ะอันเนี้ย จะบอกว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนมากๆมันเรื่องผมใบตกใบห่อเลยเมื่อกี้ต้องมาลดน้ำแล้วเพื่อนๆใบแบบห่อกิ่งเนี้ยใบร่วงเลยอันเนี้ย ประมาณนั้น ประมาณนี้ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมา พูดเรื่องของการเปิดแสงรับตอนเช้า แล้วก็คนที่จะตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับเพื่อเปิดรับแสงก็ผมคือความผิดพลาดนะครับความผิดพลาดทำแบบผมไม่ work ต้องไม่ค่อยเปิดนี่คิดว่าตัวเองว่ามั่นใจว่า มันแสงมันจะค่อยๆเปิดมาแล้วนะคิดว่ามั่นใจแล้วแหละแต่ด้วยความที่ว่าณปัจจุบันครับก็คือแสงแดดเมืองไทยมันแบบมันแรงนะมันแรงมากๆคือต้นมะเดื่อฝรั่งผมอะตั้งแต่ปลูกมานะเป็นสิบปีนะเกือบสิบปีอะเกือบสิบปีที่ปลูกมา จะไม่เคยเห็นต้นมะเดื่อฝรั่งนะที่รดน้ำทุกวันนะแล้ว ตอนเช้ามาแล้วใบมันจะตกห่อแสดงว่า แดดมันแรงมากจริงๆนะแดดเมืองไทยนะตอนนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องของวัสดุปลูกผมมันเลยหนึ่งปีมาแล้วด้วย อันนี้อาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งแต่ยังไงก็ไม่ควรที่แบบต้นไม้ที่ทนแล้งทนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันจะใบตกร่วงมาแบบนี้นะ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเพื่อนๆโหเริ่มฟื้นตัวมาละ จากใบที่ตอนแรกมันตกๆใช่ไหมใบห่อๆใช่ไหม นี่นี่นี่จากที่ใบมันห่อๆเนาะเออใบนี้ มีอยู่สองใบที่ว่าห่อๆตกๆก็รอดตัวไป นี่นี่นี่ใบนี้เพราะว่านี้มันเป็นใบใหม่เพิ่งแตกมาครับโดนแสงเยอะเกินไปเพราะฉะนั้น คนไหนที่คิดจะ ตัดแต่งกิ่งไม้ก็ดูผมผมเป็นตัวอย่างนะครับยังไงคิดว่าน้ำไม้อะมันก็น่าจะปรับตัวแหละเพื่อนๆแต่ก็พยายามดูแสงผมพลาดตรงกิ่งหนึ่งคือตรงเนี้ย มันไม่มีอะไร นะน่าจะโดนแดดแบบบุษราคัมก็น่าจะโดนแดดแบบแดดจัดอะ ตรงแบบตรงช่วงเที่ยงเลย ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ก็ก็แล้วกันสำหรับคนที่ปลูกต้นไม้นะหลายๆคนอาจจะไม่พลาดแบบผมก็ได้เพราะผมเป็นคนที่แบบ คิดเร็วทำเร็วเกินไปบางอย่างมันไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยประกอบกับเวลามีน้อยพอว่างปุ๊บคิดได้ก็ทำเลยก็แจ็คพอตเลยแบบนี้นะแต่ก็ รอดมาได้ โอเคคลิปนี้นะครับผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ตื้อตื้อ ไม้ด่างทนแดดนะไม้ด่างทนแดดนี่ เออ ไม้ด่างทนแดดนะเพื่อนๆ